บรรยากาศงาน Technologista International Women's Day Bangkok 2025 เมื่อวันเสาร์ที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา ที่จัดโดย Women Techmakers Bangkok และ PyLadies Bangkok ที่ Cleverse และมีไลฟ์ให้ทางบ้านได้รับชมอีกด้วย จาก Creator Garden กับ 6 Session หลักภายในงาน Breaking Things on Purpose: The Power of Error Budgets โดยคุณแอน Breaking the Limits: Performance Testing for Scale โดยคุณแอมว่า Performance Test คืออะไร ทำไมถึงสำคัญ ผลจากการ test นี้เอาไปปรับอะไรได้บ้าง From Data to Decisions Made by KBank โดยคุณเทนซี่ว่านำ Data ที่ได้เอามาปรับใช้ยังไงในการพัฒนา Product และรวมถึงเรื่อง Marketing ด้วย บรรยากาศตอนพักเบรกกินขนมก่อนกิจกรรมครึ่งหลัง พักเบรกกับกิจกรรมลุ้นรับของสุดน่ารักจากทาง CJ Mart ที่เราโชคดีมาก ๆ ที่ได้ศูนย์กระจายสินค้า เลือกอะไรก็ได้ เลยเลือกแผ่นรองเมาส์มา และอีก 4 Lightning Talk ก่อนอีก 3 Session หลักช่วงบ่ายจะเริ่มขึ้น How to Start as a Tech Content Creator โดยเราเองพูดถึงการเริ่มต้นการเป็น Content Creator ในสาย dev ว่ามือใหม่ควรเริ่มยังไงดี บอกเลยตอนซ้อมกับทีมคือเวลาเกินไปเยอะ ในงานเลยควบคุมเวลาให้อยู่ภายในครึ่งชั่วโมง อันนี้คือนาฬิกาจับเวลาตอนพูด Redefine Coding Education to Unlock Tomorrow's Possibilities โดยคุณทันบอกเลยสนุกมาก มีแต่เสียงหัวเราะจากคนฟังตลอด เล่าเรื่องการทำสตาร์ทอัพสาย Education ที่หลายๆ คนคุ้นชื่อโปรเจกต์นี้ เรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ดว่าทำ Product ให้เด็กๆ สามารถเรียนรู้เรื่องการ coding ให้สนุกได้ยังไง เพราะมีให้เราลองคิดพร้อม demo ด้วย Team Topologies โดยคุณเก๋ที่บอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับหนังสือชื่อเดียวกับ Session ว่าเราจะจัดทีมยังไง ให้ทีมทำงานได้มีประสิทธิภาพ บอกเลยงานนี้ของแจกไม่หมดไม่กลับนะ